ต้มยำปลากระป๋องแซ่บๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาต้มยำปลากระป๋องค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ ต้มยำแซ่บๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เตรียมไว้หมดแล้วค่ะ เครื่องปรุงต่างๆค่ะ ก็มีพริกมะนาว ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็มีปลากระป๋องสองกระป๋อง แล้วก็ เห็ดฟางค่ะพี่น้องค่ะ หรือเห็ดเฟียงนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เอาหม้อตั้งน้ำให้เดือดก่อนค่ะ จะไหมก็เตรียมหั่นเห็ดก่อนค่ะ เห็ดล้างน้ำให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็แล้วก็เตรียมหั่นค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปเปิดปลากระป๋องกันพี่น้องค่ะ สองกระป๋องค่ะ นี่ค่ะ ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็อยู่ที่เราสะดวกซื้อค่ะ ยายไหมก็กินแทบทุกยี่ห้อแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ทุกวันนี้อะไรๆก็แพงค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงต่างๆ เครื่องเตรียมเครื่องต้มยำต่างๆของเราได้ประมาณนี้ค่ะ สองกระป๋อง แล้วก็เอาหม้อตั้งน้ำให้เดือดกันค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะพี่น้องจ๋า เมนูง่ายๆค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่เครื่องสมุนไพรค่ะ ที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดข่า แล้วก็ตามด้วยหัวหอมแดงค่ะ ขาดไม่ได้หัวหอมแดงจะทำให้หอมน้ำซุปหวานค่ะ นี่ ยายไหมชอบชอบนะ ชอบกินหัวหอมแดงในต้มยำ มันอร่อย มันออกรสหวานๆ นี่ค่ะ ใส่เห็ดลงไปแล้วค่ะ ก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าให้เห็ดสุกก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมก็จะต้มไปสักพักนึงค่ะ รอให้เห็ดสุกก่อน แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงค่ะ ใส่ผงคนอร์ลงไป แล้วก็ ยายไหมก็จะใส่น้ำตาลไปนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ใส่ผงชูรสนิดนึงค่ะ เพื่อให้รสกลมกล่อมค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ใส่มากเดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวเราไปปรุงตอนสุกอีกทีหลังอีกทีหนึ่งกับมะนงมะนาว หมายใส่พริกลงไปแล้วค่ะ ค่ะ ปล่อยไว้ นี้ยายไหมก็จะเตรียมปลาใส่แต่ยังไม่ใส่ตอนนี้ค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนค่ะพี่น้องค่ะ นี่ฟดเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วค่ะ เปิดฝาเบิ้ง อืม ต้มยำปลากระป๋อง เตรียมใส่ปลากระป๋องลงไปค่ะ ประมาณนี้ กลิ่นหอมมากค่ะพี่น้องค่ะ เมนูง่ายๆแต่โคตรอร่อยเลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วผักยายไหมหั่นไว้เรียบร้อยหมดแล้ว เตรียมให้ หม้อเดือดสักพักเราจะก็จะเตรียมใส่ผักค่ะ เปิดดูสิเห็นไหมคะ กลิ่นหอมมากๆค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ กลิ่นหอมจริงๆค่ะพี่น้องคะนี่เมนูง่ายๆอยู่ในบ้านแล้วเราทำกินเองอร่อยๆค่ะพี่น้องคะ เมนูนี้ก็ไม่กี่ตังค่ะประหยัดด้วยค่ะ แล้วก็ได้กิน ถูกใจเราด้วยค่ะ ทำกินเองแล้วถูกใจเราอาหารสะอาดสะอ้านค่ะพี่น้องจ๋าใครนึกอะไรไม่ออกก็ลองต้มยำปลากระป๋องด้วยค่ะพี่น้องเด้อ อ่ากินง่ายๆสบายๆค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ เตรียมใส่ผักค่ะนี่ ผักที่เราหั่นไว้ต้นหอมผักชีค่ะ ไอ้บักหอมเปรย์ค่ะ ใส่ผักลงไปนี่จะหอมเลยค่ะพี่น้องจ๋ากลิ่นนี่หอม ทั่วครัวเราเลยค่ะ สดน้ำร้อนๆนะพี่น้องนะ แซ่บหลายค่ะ ใครนึกอะไรเมนูอะไรไม่ออกก็คิดถึงต้มยำปลากระป๋องเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดกินเด้อค่ะเด้อว่ามันแซ่บขนาดไหนก็จัดไปค่ะใส่เห็ดอีหยังก็ได้ค่ะเห็ดฟางเห็ดอีหยังเห็ดนางพงนางฟ้าก็ใส่ไปค่ะ พอสุกแล้วเราเอามาปรุงข้างนอกค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ใส่มะนาวเลยใส่ถ้วยแล้วก็น้ำพริกลงไปนิดนึงบุบๆค่ะแล้วก็ใส่น้ำปลาไปนิดนึงแค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ตักต้มยำของเราลงไปใส่ในจานแค่นี้ก็อร่อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้องคะแซ่บๆค่ะพี่น้องคะเรามาปรุงข้างนอกค่ะ จะเอารสจัดรสแซ่บขนาดไหนก็มาปรุงข้างนอกค่ะพี่น้องยายไหมก็ขอตัวไปก่อนนะพี่น้องเนอะขอตัวไปกินต้มยำแซ่บๆก่อนค่ะต้มยำปลากระป๋องแซ่บๆสวัสดีค่ะ